ร้านเฮียนเก่งบ่ได้ในคู่ประกวดเนี่ยในคู่ไฮร้านหมักหยัง
มักสิบ มักสิบ
โอ้ ร้านได้หมักสิบเลย
จ้า
โอ
มึงเธอ้ได้มักสองมึงเธอไปได้มักแปด
อืมแสดงว่าร้านเฮียนเก่งเนาะ
จ้า
โอ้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  ในบ้านนี่จักคนที่ว่าเพิ่นย่างๆไปเข้าโรงเรียน
เก้าคนอย่างไป
โอ้ในโรงเรียนในหมู่บ้านนี่คือโรงเรียนเพิ่นเช่าซ้อนแล้ว แม่นบ่ลูก ขนมกินบ่ขนม
กิน
อืมมีเงินอยู่บ่ลูก บ่มี
จ้า
อ๋ออืมถือว่าแม่ไปโรงเรียนนะแม่เอาเงินให้คุมื้อเนาะ
จ้า
อืมอืมอืม
<laughs>
ตั้งใจเรียนเด้อ
จ้า
ตั้งใจเรียนเป็นเป็นคนดี นั่นแหละ กราบสบายดีนะบ่าวนาสาวลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนหมดซุหม่องซุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ Billy ก็สิอ่าเอาขนมข้าวต้มเอาเครื่องของมายายเนาะเด็กน้อยชาวบ้านเขตชนบทที่ห่างไกลเนาะพี่น้องเนาะห่างไกลจากบ้านเฮาหน่อยน้อยหนึงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบางเรือนก็มีไฟฟ้าบางเรือนก็บ่มีไฟฟ้าพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็สิเอาขนมกับหมี่กับหยังมายายให้น้องๆเนาะ ให้น้องๆเพิ่นได้กินนำกันหลายคนพี่น้องเนาะ ก็เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องขอให้ได้บุญทั้งผู้ให้แล้วก็ทั้งผู้รับทั้งผู้เบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องเนาะให้ได้บุญได้กุศลนำกันพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ที่จริงมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเพิ่นฝากเงินมาให้เราซื้อขนมข้าวต้มซื้อเครื่องไปยายคนก็ขอให้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้ออ้ายใหญ่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆนะพี่น้องเนาะขอให้เพิ่นซื้อได้ขายหมานคิดอันใดหวังอันใดขอให้ได้สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ สิเอาขนมไปยายน้องที่ว่ารู้จักความเพิ่นเว้าเจ้าเจ้าอันนี้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นแล้วก็สิเอาเครื่องไปให้เพิ่น เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราเอาขนมเอามีไปแจกให้น้องๆไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องสบายดีเพิ่นเด้อลูก
ไปดี
หลานบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ไป
โอ้ จักโมงหลานมาแต่โรงเรียน
สามโมง
สามโมง
จะ
เอื้อยหลานไปไสแหละ
ลงอาบน้ำแล้ว
อ๋อเพิ่นไปอาบน้ำ
จะ
อืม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 มื้ออื่นวันหยังลูก
มันคาน
หลานได้ไปโรงเรียนบ่มื้ออื่น
จะ
อ๋ออืมอืมอืม มื้อเช้านี้แม่ให้เงินไปโรงเรียนจักพันลูกมื้อเช้านี้
ให้หกพันแม่
อ๋อ หลานซื้อกินหมดเลยบ่
จะ
อ๋ออืมอืมได้หกพันมื้อเช้านี้ซื้อหยังแหน่
ซื้อกระเปียก
ข้าวเปียก
จะ
ถ้วยเท่าใดลูกข้าวเปียก
ถ้วยสามพัน
ถ้วยสามพัน
จะ
อืมอืมอืม กินข้าวนี่ร้านห่อข้าวไปกินนำบ่
จะ
อ๋อห่อข้าวไปกินนำพี่น้องเอ้ย อืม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  ถือว่ารู้จักความเนาะแต่เจ้าเนาะ
จะ
อืม หมู่เจ้าทั้งหมดนี่อยู่นำกันจักคนลูก
สี่คน
สี่คน
เจ้า
เออเอิ้นมาไหม ไผไผในอยากกินขนมไผในอยากได้มีนะเอิ้นมาไหมหมู่เจ้านะ
ใช้หมู่
นี่หมู่กันหมดนี่
อ่า
หมู่หลานหมดเลยบ่
เจ้าอยู่เนี่ย
เราย่านบ่าวบ่
เจ้า
เออคันย่านก็บ่เอาก็ได้เอาให้แต่เจ้าก็ได้สะลูก เพิ่นอยากได้อยู่บ่ถามเพิ่นดู
อย่าบ่เตะ
เขามาเอา
เจ้าแหละ
เขามาคันอยากได้อะ
เจ้าเพิ่งมา ที่ได้ไปเจอได้
มายืนทางหลังเจ้านี่เออให้เพิ่นมายืนทางหลังเจ้านี่บ่ยืนยืนเลี่ยนกันก็ได้ยังบ่เผาต่อแถวก็ได้ลูก เออผู้นี้มาข้างพี่ก็ได้มะ พี่พี่มายับมาข้างพี่ก็ได้
เบยสิ่งตะกี้ดึงอักเสบไป
บ่เจ้าหันยับมาพี่กันนะเออเจ้าอยู่กลางนี่เจ้าอยู่กลางหมู่ยับมาพี่อีก
ตัวกับตัวน้อยก็
เอออยู่นี่คนสองคนนี่เออเออ แล้วนี่แม่ลูกเออยืนนั่นนี่แหละ
เดี๋ยวยืน
อันนี้หมู่ที่ว่าไปโรงเรียนนำกันบ่ลูก
ก็ได้
เจ้า
อืมอืมอืม ถือว่าในในในบรรดาเด็กน้อยสี่หาคนนี่ <laughs> ค่อยว่าผู้นี้เป็นตาแพงแห้งกันเลย อืมอันนี้ชื่อหยังลูกชื่อหยังนี่
แก้วตา
สบายดีเพิ่นเด้อลูก
สบายดี
ร้านชื่อแก้วตาว่าสิ
ร้านชื่อแก้วตา
เออรู้จักความเลยนี่อันนี้ได้สะสบายดีเพิ่นแน่
ทรายสบายดี
ชื่อหยังลูก
ชื่อทราย
<laughs> ชื่อชายนั่งนี่ได้สะ
สบายดีเพิ่นกัน
นางผึ้ง
สบายดีด้วยแหละ
สบายดี
ชื่อหยังลูก
ชื่อนางผึ้ง
นางพึ่ง
โดย
อืมเจ้าเคินไอโอเล่นี่บ่ โอ้ยร้านข่อยเคินอันนี้สบายดีเพิ่นแน่ลูก
สบายดี
ร้านชื่อหยัง
ชื่อสุขสดา
อ๋อ สุขสดาเขาโรงเรียนปอเดียวกันหมดเลยบ่แต่เจ้านี่
โดย
อืม ถือว่าเขาโรงเรียนปอเดียวกันเลยเนาะ
เจ้า
อืมอืมอืม ร้านเฮียนเก่งบ่ได้ในคู่ประกวดเนี่ยในคู่ไฮร้านหมักหยัง
มักสิบมักสิบ
โอ้ ร้านได้หมักซิบเลย
เจ้า
มึงเทือได้มักสองมึงเทือไปได้มักแปด
อืม แสดงว่าร้านเฮียนเก่งเนาะ
เจ้า
โอ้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  ในบ้านนี่จะคนที่ว่าเพิ่นย่างๆไปเขาโรงเรียน
เก้าคนย่างไป
โอ้ในโรงเรียนในหมู่บ้านนี่ก็คือโรงเรียนเพิ่นเช่าซ้อนแล้ว แม่นบ่ลูก แต่ตะกี้แต่ก่อนน่ะจะมีโรงเรียนอยู่พุ่นพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้อะในหมู่บ้านนี่จะบ่มีในครูสอนแล้วในครูเพิ่นเช่าเข้ามาสอนแล้วเพิ่นไปสอนอยู่บ้าน ห้วยยืงแม่นบ่ลูก
เจ้า
อืมอืมอืม ในครูใหม่ร้านนี่ใจดีบ่
จะดี
อ๋อเพิ่นบ่หายร้านบ่ บ่หายเนาะ
เจ้า
อืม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  เบิ่งนี่จักคนพี่น้องเลยนี่ ผู้นี้เด้อสอง หาคน หาคนนี่ เบิ่งเด้อสี่สองสี่แปด สิบสอง สิบสิบสองสิบหก สิบหกแล้วก็ สิบแปดซาวห่อซาวห่อเหลือเหลือสิบห่อนี่ให้เด็กน้อยผู้นี้เป็นหยังผู้ละห่อผู้ละห่อ
พอมา
ฮะ
สองสี่หกแปดเก้าคนพอดีอ่ะ
เก้าคนพอดี <coughs> เอาย้ายให้เขาเจ้าเลยก็ได้แกะให้ให้ให้น้องๆนี่คนละสี่ห่อก็ได้ เอาบ่มีลูกกินบ่มี
กิน
เอาไปต้มกินตอนแรกเนาะ
จ้า
อืม ขนมกินบ่ขนม
กิน
อืมมีเงินอยู่บ่ลูก บ่มี
จ้า
อ๋อถือว่าแม่ไปโรงเรียนนะแม่เอาเงินให้คุมื้อเนาะ
จ้า
อืมอืมอืม
ไหนก็ตั้งมึงเถื่อมึงเถื่อ
อันนี้ได้จ้ะเวลาไปโรงเรียนน่ะไปแม่เอาให้จักพันลูกไปโรงเรียน
มึงเถื่อสามมึงเถื่อสอง
อ๋ออันนี้ได้จ้ะ
ห้า
ห้าพัน
จ้ะ
อืมอืมอันนี้ได้จ้ะได้จักพันไปโรงเรียน
เอาบางเถื่อสอง
สองพัน คันเวลาบ่มีแล้วก็กินนำกันบ่ กินไผกินมัน
จ้า
อืมอันนี้ได้ได้จักพันไปโรงเรียน
ห้าพัน
ได้ห้าพันเลย
โดย
มื้อละห้าพัน
โดย
อืมอืมอืม
เราจะมา
เออ
อืม
อ่ะ เอาไว้มาต้มกินแมลง
น้อง คือ
อ่ะ
ตั้งใจเรียนเด้อ
จ้า
ตั้งใจเรียนเป็นเป็นคนดี นั่นแหละคือแท้เว้าอะไรพี่น้องเอ้ย น้องนี่ฮู้จักความ ถือว่าเจ้านี่มีคนแพงเจ้าได้ เจ้าฮู้จักความในโลก อันนี้ก็คือจะจะเป็นเด็กดีตีว่าเรียนเก่งเนาะ เอื้อยนะเอื้อยไปอาบน้ำบ่
จ้า
พ่อกับแม่ได้ซะ
เพื่อน
นอน
จ้า
โอ
ปกต้า
เพิ่นนอน
ล้างกดอะไรไปไม่ได้
อืมอืมอ่ะยายให้เด็กหน่อยนะคนละห่อคนละห่อ
มาเอามาเอาคนละถุงเด้อ
เอาไว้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 ลูกเบิดเบิดแล้วเบิดได้
ไป เอามาเอาคนละถุง
ไม่มันเบิดแล้วบ่ได้ได้ลูก
เอา เอา
เออ เอา
เอา
มีภาษาไป
ได้แล้วอันไหนฮะ
อ่ะ
ภาษา
อ่ะลูกอ่ะ เออเอออ่ะ อืม หมดแล้วออกรถกล่องเอาเลยยันเด็กหน่อยเขาจะเอามาหลายคนจ้ะนะ มันมันบ่มีแจกเขาเจ้า อืม
ขอบใจ
ได้น้องเราเอาให้เอาให้เราสองห่อหรือพวกเราเลย
เอาได้นี่จะให้น้องไปเด้อ
เอาให้เราสองห่อเลยเออ
น้องไปกินเด้อ
ขอบใจ
นี่เล่นหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งอ่ะละมาวะห่อสุดท้ายเอา
มาไว้ลูกไว้
แล่นแล่นแล่น
หมดแล้ว
หมดได้หมดได้
ผู้นั้นก็เป็นนางเฮียนบ่ลูก
แม่น
เออตัวนี้
อืม
เราย่างน้ำเฮาเนี่ย
เอาเรียกเดียวครับ
ชื่อหยังอันนี้ลูก
นาสมุนทา
จะเข้าโรงเรียนอยู่บ่
จะ
อ๋อจะเข้าไปยังลูก
ปชอง
ปชอง เป็นหมู่เดียวกันบ่กับเขานี่
จะ
อ๋อคือบ่เห็นเจ้ามาลินน้ำเพิ่นจ้ะ <laughs> บ่เห็นร้านมาลินน้ำเพิ่นว่างั้นนี่พี่น้องเอ้ย
อาลา
เออเจ้าข้าวร้าน อืมอืมอืม กาวาสี่ห่อนี่ร้านต้มกินจักเทื่อจังหมดนี่
สี่
สี่เทื่อหมดบ่
จะ
อืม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  นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า
ไม่อีน้อยนี่ก็อัปเดตมึง
กินบ่ขนมกินบ่กินบ่ขนม
กิน
อืมเอาขนมมาย้ายเขาเจ้าก็เลยอย่าศพหนึ่ง
ไอแนน
โอเค
เดี๋ยวนะบ่าวโอเล่เอาขนมมาย้ายให้เด้อ
จะ
เบาผู้หนึ่งเลย
บ่าวผู้หนึ่งเพิ่นบ่ได้มา
เป็นเพลอสะ
เพิ่นค่าเวียกเพิ่น มาแต่บ่าวนี่แหละ ปกติกับบ่าวไปแต่สองคนนี่แหละแต่ว่าบ่าวผู้น่าดนๆเพิ่นจังมานำเทื่อหนึ่ง
เธอหน้าเธอลามาเด้อ
อ๋ออยากเห็นเล่าบ่
โดย
<laughs> บ่าวอาทิตย์
คิดฮอด
คิดฮอดพี่น้อง
ตั้งกระดับคือ
ตัวนี้มันเข้าไปฮอดบ้านได้ลูกตัวนี้คือมีรถจักรไป
ปสแก
มาสแกน
ตะกี้น่ะไปบ่ได้เนาะ
จะ
เดี๋ยวนี้ไปได้
จะ
อืมอืมอืม
เอาไปตรังยกเลย
รถใหญ่ก็ไปได้บ่จักเนาะ
ได้
ได้
อ๋ออืมอืมอืม บังเด้อนี่
ตัวนี้สองห่อ
อันนี้ให้ให้คนละซองก็ได้เล็กน้อยมานำหลังนี่ ให้คนละซองเด้อลูกเด้อ
ใจเด้อ
อืมเอาว่างเส้นนี้ก็ได้นี่ถ้าเจ้าเอาใส่น้ำกันก็ได้นี่ถ้าเจ้าจื้อจะดอกของพังมันซ้ำกันเด้ นี่เอาให้เลยเจ้าให้เลยเลย นบเอาขอบใจเด้ออืม
นี่แหละ
ได้ ขอบใจเด้อ
โดยโดย
อืม
เมื่อทาบุญสมัยเป็นเหตุ
เฮ้ยใช่
ให้คนละห่อก็ได้หลายคน
เอา มาเอาครับ
อันนี้ โอ้ยได้มากระทินพร้อมพวกนี้
เอ้ย
มาไว้ลูกไว้
ไหน มามาเอามา
เอาตัวเอ้ย
ย่างมาเอามาย่างมาเอา
มาเอาเด้อลูกเด้อ
วันเนี่ย
อืม ได้บุญกุศลนำกันพี่น้องเอ้ยการทำบุญเออขอบใจได้อลูก
เอาหมดงานไปได้ใจเด้อ
อืม
เอา
ไปทำไมไปทำไม
ใจ
เอาได้ก็ได้เออมาเอาเอา
ไปทำไม
เดี๋ยวเจ้าได้ได้แล้วบ่
ไปแล้ว
คันได้แล้วบ่เอาเด้อได้แล้ว
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยว
นี่นี่ผู้นี้ได้แล้วบ่ผู้น้อย
ดีเพิ่น ยังเอา เอา เบิ่งใครวะ เบิ่งใครวะ
ได้แล้วบ่ผู้น้อยได้แล้วบ่ ได้
ยังเอา
ยังเอามาเอา ยังอันหนึ่งบ่เบิดบ่
นั่นเลย
ใจ
หมอน่ะบ่ได้ซ้ำ
ดูดิ ว่าที่อยู่หลังบ่ได้ครับ
ไปแกะให้เราก็ได้ธงหนึ่งก็เลย มันยังอยู่แล้วว่าขนม แกะให้เราต้องได้ธงหนึ่ง ให้มันคู่กันซะข้าเจ้าน้อยใจได้ผู้หนึ่งได้ผู้หนึ่งบ่ได้ กะว่าจักพันนี่เพิ่นขายห่ออยู่หนึ่งอยู่บ้านนี่จักพันล้าน
สี
สี่
พัน
สี่พัน
เจ้า
อ๋ออืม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 
มียำยำฮะ หมดหกพัน
หกพัน
เจ้า
ตัวนี้สี่พัน
เจ้า
ปกติร้านเคยซื้อต้มกินตลอดบ่
เจ้า
อ๋อร้านซื้อกินตลอดเลย ไปโรงเรียนเพิ่นขายข้าวเปียกเพิ่นขายหลายอยู่บ่
ลาย
ให้กินหลายเติบเนาะ อืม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 
น้องเอ้าย่างมาเอาละ
หลี่อยู่ข้างเสาเลยคิดว่าบ่ได้ขนมโอ้ยร้านข่อย
เอ้า
อะขนมนี่ เออโอ้ยอายเพิ่นนะ
น้องเพิ่นบ่คือกันเลย
<laughs> น้องไผอันนี้
น้อง
นะ
เอาน้องเจ้าบ่
แม่นอะไรคือกัน
อ๋อเฉพาะคือกัน ชื่อหยังน้องร้านชื่อหยังนะ
นางนูนี
นางนู่นนี่
เจ้า
มื้อนี้ร้านลงไปอาบน้ำร้านลงไปอาบน้ำอยู่ไส
คือพูด
อยู่น้ำเซ
อยู่น้ำเชพุ
เจ้า
อ๋ออืม มื้อเช้าเนี่ยตื่นจักโมงไปโรงเรียน
หกโมง
ตื่นแปะหกโมง เป็นห้าโมง
ตื่นหกโมง
เจ้า
ตื่นหกโมงอะร้านไปใส่ไปโรงเรียนบ่ เฮ็ดหยังตื่นมาหกโมงแล้วเฮ็ดหยังก่อน
ตักน้ำ ตักน้ำ
ตักน้ำก่อน
เจ้า
อืมตักน้ำแล้วก็จังไปโรงเรียนบ่
เจ้า
อืม ตักน้ำนี่ไผแน่ตักน้ำร้านกับเอื้อยร้านบ่
เจ้า
อ๋ออ๋อแม่ได้สาวเพิ่นเฮ็ดหยัง
แม่นึ่งข้าวให้กิน
นึ่งข้าวเฮ็ดกิน
เจ้า
ร้านเราไปตักน้ำรถเนาะ
เจ้า
อ๋ออืมอืม ถือว่าหูความได้พี่น้องน้องๆเรานี่คือถือว่าหูความ ถือว่าหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าน้องๆเรานี่ก็เป็นเด็กน้อยที่ว่า Billy ฮักแพงเนาะก็คือกับน้องคนนี้ Billy ก็จะฮักแพงพอๆกับน้องแก้วมณีแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเว้าม่วนม่วนผู้นี้ก็จะเว้าม่วนแต่ว่าน้องแก้วมณีก็จะเว้าแบบแข็งๆหน่อยหนึงนะพี่น้องเอ้ย จ้าคำสั่งกะ น้าบ่าวสิได้เมื่อปะเลยเด้อ
เจ้า
อืมอืมอืมเดี๋ยวมื้อหน้าน้าบ่าวเข้ามาเลยสิหาขนมมาฝากอีกเด้อ
เจ้า
อืมอืมสบายดีป่ะเนี่ยลูก
สวัสดี
สบายดี สบายดี
นี่
สบายดี สบายดี
เอาบ๊ายบายป่ะเนี่ย
บ๊ายบาย